สวัสดีค่ะ
มาเจอกับหนูอีกแล้ว
ทำไมอีกาปอนกุนจาเราเมโซนะ
ว้าวเห็ดนะจ๊ะพี่น้อง โอ้พอแล้วค่ะพอแล้ว มันโน้นเนาะ นี่มันดอกอ่อนๆ
ไอ้ที่เล่นที่มันต้องพูดนี่เนี่ยปอนกุนชิญาเราเล่นเนี่ย
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิพูดก่อนว่าแม่จะไปทางไหนวะสั่น
โตเนี่ยไว้โตเนี่ยไว้โตเนี่ยไว้โตเนี่ย
ไปทางโน้น ไปข้างล่าง ไปข้างล่างปะ
อ่ะตัว
ข้างล่างจ้าพี่น้อง ข้างบนมันดอกหน่อยอยู่โอ้ยน้องเล่มปีจะเหยียบ ดูสิเห็ดนะหยิบเอาลูกเก็บเก็บ น้องเล่มปีหน้ามนมาด้วย เห็ดปริมน้ำ เอาไปด้วยจ้า
Onko niinมันเป็นนางไก่สิงก็มาเลิกไล
อันนี้มันเป็นเห็ดหนังไก่ไหมวะสั้นมันคือ บ่แม่นน้องเล่มปีมันเป็นเห็ดเกลือ เห็ดเกลือห้าประโรสกุด มันเน่าค่ะ นี่ตามไหลนี่ โอ้คนเก็บไปแล้วแต่โดนแล้วล่ะค่ะพี่น้อง หอยเขาตัดขา เห็ดปิมน้ำ เปียกเปียก ดอกตูมอยู่จ้ะ มาแล้วก็เก็บไปน้ำ มันห่างจ้ะอันนั้น
Onko tuo lennä tuolla jossain?
ไปตรงโน้นไหมวะสัน
Lempi mäเห็นอยู่กูเล่นน่ะ
มันเห็นยางรถ ยนต์ใช่ไหม
Lempi mä
เขาบอกว่ามันน่าจะใช่ เล่มปีมันซิงอีดอีด
เกม วันมันเป็น
อ้อมันเป็น ด้านซ้ายมือโน่นมันจะดก ทางโน้น ไปโน่นค่ะพี่น้อง เจอแล้วใช่ไหมกลุ่มเห็ด นั่งรอแพนมาเก็บ นายพรานเขาล่าสัตว์ มันน่วม พันธุ์ดำๆพันธุ์ธรรมดาขาเหลืองๆ หญ้ามอส แห้งอากาศเย็นแห้งชุ่มชื้นงาม งามน้อยก็ได้ กลุ่มนี้อีก มาอีกฝากหนึ่งป่าที่สองจ้ะพี่น้องเปลี่ยนตะกร้าน้องเล่มปีเปลี่ยนผ้าด้วยมันชุ่มชื้นเปียกอุณหภูมิบวก
แม่
5-6 องศา
อันนี้นู่นอันนี้มันน่ารัก
โอเค อยากไปเก็บตรงที่มันเยอะๆที่แพนเก็บให้ดูปีที่แล้วน่ะมันไกลจ้ะพี่น้อง ป่าเลาะบริเวณบ้านมันจะไม่เยอะเท่าป่า ไกลๆนู่น แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะ ป่าตรงไหนมันสะดวกก็เก็บไว้ก่อน ถ้าอากาศเปลี่ยนแปลงยังไง คันหิมะลงแล้วละลายไปก็ ไปเก็บค่ะ ถ้าเวลาเรา ว่างเนาะ อันนี้น้องเล่มปีถอนนะคะ บอกให้เก็บ แล้วก็เดินไป ป่าไหนก็บาน ริมน้ำมากเลยค่ะ หักง่ายด้วย มันเปราะ นับดอกเห็ดเลยลูก น่วมค่ะพี่น้องเนาะ น่วมค่ะ ไปหากลุ่มที่ว่า มันเป็นโน่นแน่เนาะเป็นไร เอาอันนี้คุ้มหัว
เนี่ย แล้วที่มาเห็นโป้ลูก
โป้ละกู
คนมันก็ไปหลุดแล้วไม่มีสีเนี่ย
ว่าคนมันยางแล้วบ่มีเห็ดว่าสันพี่น้องท่านได้ยาง อุ้ยเห็ดซุปไปรอ เก็บไปเลยค่ะ เก็บไปอบแห้ง ป่าใกล้บ้านนะคะอันนี้ ป่าไก่ๆกัน มันคำเร็วจ้ะพี่น้อง รับน้องเล่มปีแล้วก็เลย ขับรถมา เก็บ ห่างจากบ้านประมาณ 5-6 กิโลค่ะ พอออกกำลังกาย มันไม่ใช่มีงูมันเข้าไปใน จำศีลที่หินตั้งนานแล้วลูก
ที่มาเห็นแล้ว
อากาศมันเย็นเกื้อกะละแม่มันไม่ใช่มีแล้ว
แล้วเราที่มันนานอีกกัน
หิมะมันลง 3-4 ครั้งแล้วก็ละลายไปแล้ว หนาวได้ยังไงเพิ่งมา มาไม่ถึง10 นาทีเลย อากาศไม่ใช่หนาว 5-6 องศา ตามกิ่งไม้ก็มีจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตไม่เก็บไปทุกกลุ่มเนาะค่ะ มันก็น่วมอยู่จ้ะพี่น้อง
ตรงนี้มันมีเฮดเวนฟอร์เวที
มีหลายฮีระเวียปาลิยอน
แม่มันก็บริวารกินเส้นป่าเลย
แม่เดินข้าม มันน่วม
ก็แม่ป่าเลย
มันน่วมแม่ก็เลยไม่เก็บมันไป อันนี้มันดูเฟรชสดแข็งอยู่ก็เลยเอา ถ้ามันแช่อยู่ตรงที่ลุ่ม หญ้ามอสน่ะมันดูดน้ำ แล้วมันจะ น่วมเร็วกว่า น้ำเยอะ อยู่ในหญ้ามอส ปริ่มน้ำ หนูเห็นก่อนแม่อีก ตอนที่เดินเข้ามาใช่ไหมลูก แม่พาไปเก็บกลุ่มล่างก่อน ได้แค่นี้ค่ะป่านี้เก็บแป๊บเดียวเอง เอาแค่นี้เนาะป่านี้
อืม
พาพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาไปป่าอื่นเนาะ ไปหาที่ ป่ามันมุงใหญ่ๆจังเก็บ พี่ๆน้องๆลุงป้านาอาค่ะ
อืม
ป่านี้ได้แค่นี้นะคะ
อืม
จะพาไปป่าอื่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมามาบายบาย มา หลัก
รักเจอกันคลิปหน้านะคะ ป่าถัดไปค่ะ ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งพี่น้อง เก็บเอาไปน้ำค่ะ เสียดาย น้องเล่มปีวิ่งไปก่อนแล้วค่ะ น้องเล่มปีถึงรถแล้วพี่น้องคุณ ยางเร็วค่ะ แพนก็เดินไปตามไหลนี้เนาะ โอ้ย ได้แค่นี้จ้ะพี่น้อง เก็บสองกลุ่มค่ะ ไปป่าหน้าอีกไหมเล่มปี เนี่ยจ้าทุกๆคน แผ่นเก็บปลาอื่นมาแล้วค่ะนี่ใส่ตะกร้าไว้ ป่านี่ได้ซ้ำนี่ค่ะ เป็นคลิปสั้นๆทักทายกันเนาะ ไปต่อไหมป่าอื่น ไม่ไปแล้วค่ะวันนี้ สำหรับวันนี้
สวัสดี
พวกเราขอบคุณทุกๆคน ที่รับชมคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้าปานาอา
ปานา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมามา